สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนำโชคชาแนลค่ะ มีแนวทางหวยลาวหวยฮานอยวันที่ 10 เดือน 7 2566 มาฝากค่ะ ท้ายคลิปนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนหรือชักชวนทุกท่านเล่นการพนันนะคะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าทำนา แล้วก็ฝนตกเนาะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทางแอดก็จ้างถอนกล้า แล้วก็จ้างดำนาค่ะ วันนี้ 20 คน ก็ได้ 15 คน ครึ่งวัน 200 ถ้าเต็มวัน 400 บาท เนาะ ก็สู้กันไปชาวนาค่ะ หลังจากดำนาเสร็จแล้ว เรามาลุ้นตัวเลขดีกว่า ตัวเลขก็ออกมาใกล้จะครบ 3 ตัวแล้วนะคะ ทางแอดย้ำเป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยค่ะ เป็นนำเสนอเป็นเพียงแนวทาง การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ถ้าไม่มั่นใจไม่ชัวร์อย่าลงทุน เพราะว่าเงินทองหายากมาก ทางแอดก็นำเสนอเป็นแนวทาง ไม่ได้การันตีตัวเลข เพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมติดตาม ขอบคุณมากมายเลยค่ะ กับน้ำใจของทุกท่าน ก็จะกลับไปหาทุกท่านเช่นเคยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวย โชคดีค่ะ